วัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาป้อนอาหารลูกป้อนนกแก้วซันคอนัวนะครับซึ่งซันคอนัวสี่ตัวนี้ก็ได้ชั่งน้ำหนักไปแล้วในการป้อนเมื่อวานผมก็ลืมพูดไปเลยก็ป้อนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายโดยปกติแล้วลูกป้อนซันคอนัวจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กรัมนะครับเป็นประมาณนี้อันนี้คือชั่งน้ำหนักแล้วนะแต่ผมไม่เคยเอามาโชว์ทุกคนเลยก็ กิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายก็จะอยู่ที่ แปดถึงเก้า มิลลิลิตร นั่นเองต่อตัวนะครับที่เราชั่งได้แต่ทั้งนี้การป้อนของวันนี้ผมจะป้อนรวมอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด มิลลิลิตร นั่นเองตัวไหนที่หนัก เก้าสิบ กรัมก็ป้อน แปด มิลลิลิตร ได้นะครับก็ทั้งนี้ในส่วนของการป้อนอะไรแบบนี้ผมอัปเดตให้ผู้ปกครองอยู่แล้วแต่ไม่ได้เอาออกมา อ่าอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับก็ไออันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ยังกินอยู่นะครับแต่ผมให้กินประมาณ สี่ถึงห้า เหมือนเดิมไม่ให้กินเยอะบางวันก็บางครั้งในส่วนของตอนเช้าจะให้กินแค่สองมิลลิลิตรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้คือเขาให้เขาหัดแทะเองแล้วนะครับอันนี้เป็นนกฝากนะมัลดีฟกลายเป็นนกฝากแล้วไม่ใช่นกเลี้ยงไซส์นะครับคือปล่อยทุกเย็นนะครับแต่ในการปล่อยนี้ผมก็อัปเดตให้ผู้ปกครองดูนั่นแหละไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูช่วงนี้จะเป็นการอัปเดตลูกป้อนนกแก้วซันคอนัวกับเซเนกันนะพรุ่งนี้น่าจะได้ลงในส่วนของเซเนกันแต่วันนี้เราจะมาป้อนซันคอนัวก่อนนะทุกคนรู้ไหมว่าซันคอนัวร้องเสียงดังมากเห็นไหมทุกคนได้ยินไหมนุ่นอยู่ด้านหลังพี่พี่เปิดไฟให้เขาอยู่เปิดไฟให้เขาตื่นแล้วก็ให้เขาร้องเพื่อที่เราจะได้ไปดูกระเพาะพักอาหารเขาย่อยไหมเมื่อเช้านี้การที่เขาย่อยไม่ย่อยอ่ะเราจะดูได้จากกระเพาะพักอาหารของเด็กอยู่แล้วเด็กๆอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อเช้าผมก็ป้อนไปคนละ เจ็ดถึงแปด มิลลิลิตร นะครับแต่ทางนี้ก็อยู่ที่พื้นฐานของผมอยู่แล้วจะไม่ป้อนเต็มก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด อยู่นะครับเมื่อวานนี้เราก็ป้อนไป หกถึงเจ็ด มิลลิลิตร แต่ทางนี้ก็นั่นแหละถ้าลูกป้อนตัวไหนย่อยดีสามารถป้อนได้ตั้งแต่ สิบ มิลลิลิตร ขึ้นไปแต่ทางนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ป้อนจนกระเพาะอาหารตุงมากเกินไปในการป้อนใครที่สงสัยว่ากระเพาะพักอาหารลมเข้าไม่อันตรายนะครับการที่เราป้อนอาหารน่ะลมมันเข้าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะผมไม่อยากให้ทุกคนเอาเข็มเอาอะไรไปเจาะยานะครับกระเพาะอาหารทะลุได้เลยนะทะลุนี้คืออาหารลูกป้อนน่ะที่เขากินเขาจะไหลออกไปยังไม่ได้ไหลลงกระเพาะที่สองเขาด้วยซ้ำทางนี้ก็ให้ศึกษาดีๆในการเลี้ยงลูกป้อนเพราะว่าการที่เราฉีดเนี่ย อืมนี่สลิงมีอาหารแต่มีลมเข้าด้วยเวลาเราฉีดลงไปเขากลืนลงไปอ่ะก็จะอยู่ในระหว่างช่องลมตรงนี้ของนกทุกคนลองสังเกตนะใครเลี้ยงลูกป้อนจะเห็นนะครับก็นี่แหละเดี๋ยวเราจะมาเอามาป้อนกันเลยนะนี่อาหารผมไม่ได้ชงเข้มข้นอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวมัลดีฟจะบินมานะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือของซันคอนัวนะครับมัลดีฟยังกินไม่ได้เพราะว่ากินกินในส่วนของคนละถ้วยกันนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเอามัลดีฟไปเก็บก่อนทุกถ้าพี่ป้อนลูกป้อนเสร็จหมดนะถึงจะเอามัลดีฟออกมาป้อนเสริมกับเจ้าอ่า Green Cheek อีกหนึ่งตัวตัวนี้นะครับก็ตัวนี้ยังไม่มีผู้ปกครองใครสนใจจะเป็น pineapple ผมก็ปล่อยราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอา sun conure ออกมาป้อนโอเควันนี้ผมจะออกมาพร้อมกันสี่ตัวเลยนะครับทุกคนรอดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ทางนี้อ่ะในการป้อนไซส์แบบนี้เขาจะร้องและโชคอาหารไปพร้อมๆกันดังนั้นในการที่เขากินโชคอาหารไปพร้อมๆกันน่ะเขาจะเกิดการสำลักได้นะครับมาลดิฟ มันเคี้ยวที่สุดเลยอันนี้คือติดเรามากๆเลยทุกคนรอย้ายหาผู้ปกครองตอนนี้ก็คือเขาอยู่ในช่วงวัยบินแล้วนะครับวัยที่แบบบินไม่รู้เรื่องเลยบินอย่างเดียวตื่นขึ้นมาบินกินอาหารเสร็จบิน <laughs> ใช่ไหมมาลดิฟ เหมือนเคี้ยวโอเคเดี๋ยวเอามาลดิฟไปไว้ในกรงก่อนนะครับทุกคนดู มันมันเคี้ยวอยู่ใกล้ไม่ได้กัดลูกป้อนกระจุยแน่ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเคครับทุกคนอันนี้ก็มาพร้อมกันสี่ตัวเลยนะครับทุกตัวทุกคนสังเกตดูไหมจะย่อยหมดตั้งแต่เมื่อเช้าคืออันนี้ผมจะป้อนแค่ เจ็ดถึงแปด มิลลิลิตร นะครับการป้อนนี้เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับตามที่ทุกคนเห็นนี้วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรอ่าทุกคนจะได้รู้ว่า sun conure เขาจะร้องเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นในส่วนของนกไซส์นกไซส์ที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆดูทุกคนจะตกแล้วเดี๋ยวพี่ต้องเอาขยับมา เขาจะโชกกันไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมเขาจะโชกกันเราต้องระมัดระวังด้วยเผื่อเขาโดนตากันนะครับทางนี้ตัวพี่ก็เอาออกมาเยอะเกินไปมั้งเดี๋ยวงั้นผมจะเอาไปเก็บก่อนให้เหลือสองตัวนะครับเดี๋ยวเขาจะโชกกันนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มีแค่สองตัวนะครับสองตัวนี้ผมก็จะป้อนก่อนละป้อนประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิลิตร แค่นั้นพอนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราออกมาสี่ตัวตัวผมเองควบคุมไม่ไหวเดี๋ยวโชกกันโดนตาโดนอะไรคือเขาอาจจะบาดเจ็บได้นะครับแต่ทางนี้ก็นี่แหละมาป้อนให้ทุกคนได้ดูว่าการเลี้ยงลูกป้อนซันน่ะ เสียงดังมากแบบมากที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็ไปแล้วหนึ่ง มิลลิลิตร เดี๋ยวเขาจับหน่อยโอเคคนละหนึ่งแล้วมา มิล ที่สองโอเคใจเย็นๆนะทั้งโชคทั้งร้องเดี๋ยวสำลักเอา มิล ที่สองแล้วมาตัวเล็กตัวเล็กมาเร็วมาตัวเล็กเร็วโอเคโอ้วิ่งมาเลย <laughs> ระวังตกไม่ได้ไม่ได้ทีละตัวทีละตัวโอเคครับเก่งมากๆเอ้ามานี่มานี่เร็ว วิ่งไปหากล้องไม่ได้นะมา โอเค มิล ที่สอง อืม โอเคโอเคใจเย็นๆ มิล ที่สามมาไหนใครจะกินก่อนมาตัวน้องกินก่อนก็ได้ มิล ที่สามมา โอเค เราใช้ไซลิงเล็กจะได้เปรียบหน่อยในการที่เราจะรู้แรงตัวเองฉีดนะครับทุกคนอาจจะไม่ทำให้นกสำลักแต่ว่าทางนี้ก็ต้องระมัดระวังเห็นไหมอาจจะเลอะจะงอยปากแต่เราต้องเช็ดนะครับนี่ไงทุกคน มิล ที่สามไปแล้วนะครับกระเพาะอาหารก็อย่างที่ทุกคนเห็นเห็นไหมมีอาหารขึ้นมาแล้วแล้วเขาจะลดการร้องร้องร้องอ่าน้อยน้อยน้อยกว่าเดิมนะทุกคนไม่ได้แบบร้องแบบตะกุยตะกายนะโอเคโอเคใจเย็นมา เอ็ม แอล ที่สี่นะครับโอเค มาตัวน้องตัวน้องมาฝั่งนี้มา มาตัวน้องมาฝั่งนี้โอเคครับใจเย็นๆอาหารอุณหภูมินี้ก็อุณหภูมิร่างกายของเราเลยนะครับในการป้อนลูกป้อนนะครับเราไม่ได้ป้อนแบบร้อนจนเกินไปนะ โอเค เอ็ม แอล ที่สี่ไปแล้ว เอ็ม แอล ที่ห้านะครับมา โอเคเก่งมากๆครับเก่งมากๆโอเค อันนี้ เอ็ม แอล ที่ห้ามาตัวเล็กก็กิน เอ็ม แอล ที่ห้ากันมา โอเค อือฮึ เอ็ม แอล ที่ห้านี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าในกระเพาะพักตัวเองมีอาหารลูกป้อนเขาจะไม่ได้แบบตะกุยตะกายนะครับมา เอ็ม แอล ที่หกนะโอเคโอเคโอเคใจเย็นๆครับเดี๋ยวสำลักเอา มา โอเคขอเช็ดปากโอเคโอ้โอ้ตัวน้องไม่ได้ ตัวน้องยังไม่ได้กินเลย มาหก เอ็ม แอล ที่หกมาจึ๊บโอเค โอเค มา เอ็ม แอล ที่หกมา โอ้ โอเคโอเคโอเคขอเช็ดหน่อย มันโดนจนหกหมดแล้วโอเค อันนี้เหลืออีกสองนะครับเราจะป้อนอีกสอง เอ็ม แอล นะ เราป้อนไปหกแล้วนะครับ โอเคมาเจ็ดมา เอ็ม แอล ที่เจ็ดมาโอเคโอเคใจเย็นๆเห็นไหม ปึ๊บโอเค เก่งมากๆเลยมา เอ็ม แอล ที่เจ็ดมา ไหนตัว โอเคครับโอเคโอเคใจเย็นๆโอเค เอ็ม แอล สุดท้ายนะครับทุกคนทีนี้จากทุกคนเห็นไหม เอ็ม แอล นี้ก็คือตุงแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมกระเพาะเขาตุงแล้วตัวเล็กก็จะเดินโอ้ใจเย็นใจเย็นโอเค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 เหลือ เอ็ม แอล สุดท้ายนะ มา เอ็ม แอล สุดท้ายตัวน้องกินก่อน โอเคโอ้ โอเคโอเคโอเคใจเย็นมา เอ็ม แอล สุดท้ายแล้วโอเคครับ มา เอ็ม แอล สุดท้าย โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ไปแล้วแปด เอ็ม แอล นะครับผมจะไม่ป้อนเพิ่มแล้วนะทุกคนเห็นที่กระเพาะพักเขาไหม อันนี้คือแปด เอ็ม แอล แล้วคือกระเพาะเขาตุงมากๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหม กระเพาะเขาจะตุงทั้งสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเอาอีกสองตัวมาสองตัวนี้จะเป็นไซส์โตหน่อยนะครับอันนี้คือไซส์เด็กอยู่นะครับอันนี้ตัวน้อยสุดอันนี้ตัวรองขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปเอาตัวโตกับไซส์รองมานะครับทุกคนเห็นกระเพาะเขาไหม เราไม่จำเป็นต้องป้อนอ่าที่จริงก็ป้อน สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายนั่นแหละแปด เอ็ม แอล ถึงเก้า เอ็ม แอล นะครับวันนี้เห็นไหม ทุกคนตุงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเข้ากรงกันก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะครับตัวนี้อาจจะร้องเสียงดังหน่อยเพราะเขาเป็นไซส์ที่โตขึ้นมาหน่อยแต่ทั้งนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหรือได้ดูนะครับเลยอัดคลิปให้ทุกคนได้รู้ว่าเสียงร้องจริงๆเขาอ่ะประมาณนี้แน่นอนผมรับประกันเลยว่าซันคอนัวร้องหูดับแน่ <laughs> มาโอเคครับเก่งมากอันนี้เป็นเป็นไซส์พี่กับตัวรองนะครับเมื่อกี้นี้เป็นไซส์น้องเป็นไซส์รุ่นน้องอันนี้คือรุ่นพี่แล้วมามาเร็ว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 เก่งที่สุดเลยมา ไซส์ไซส์ตัวพวกนี้อ่ะเขาจะทั้งกินทั้งร้องแบบแรงกว่าตัวเล็กอีกนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะถ้าป้อนผิดนะลงผิดนะสำลักเลยนะครับแต่ทางนี้เราก็ต้องระมัดระวังป้อนเหมือนกันนะครับ แปดถึงเก้า มิลลิลิตร นะ อันนี้ มิล ที่สองแล้วนะครับ โอเคมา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 เร็ววิ่งมาเร็วมา มาวิ่งมาวิ่งมานี่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่อยู่ตรงนี้โอเคมา โอเคหนึ่งเลอะจะงอยปากแล้วโอเค อันนี้ มิล ที่สองไปแล้วนะครับเราจะเช็ดออกทันทีเลยนะนี่แหละสิ่งที่ผมบอกว่าต้องใช้กระดาษทิชชู่เพราะเราจะใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะทุกคนโอเคมา ทำไมหันตูดเข้ากล้องอ่ะมาเลย มิล ที่สามมาโอเคโอเคโอเคอย่าสำลักนะมา อย่าร้องเดี๋ยวมันจะสำลักเอา ใจเย็นๆโอ้ทุกคนดูตัวนี้วิ่งด้วยมามาเลย <laughs> มาขอเช็ดปากด้วย โอเคเมื่อกี้นี้เราป้อนตัวไหนไป ตัวนี้เหรอโอเคไหนขอจับดูหน่อยโอเคโอเคมา มิล ที่สามมา โอเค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 ใจเย็นๆมา โอเค เก่งมากๆโอเคเก่งมากๆมา มิล ที่สี่ตัวไหนอ่ะตัวนี้มา มิล ที่สี่มา อืมตามที่เห็นเลยนะครับทุกคนเห็นเลี้ยงง่ายๆที่จริงอ่ะไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคน เพราะเราต้องในส่วนของเสียงเลยถ้าเป็นซันที่อ่าสายพันธุ์อื่นก็ควบคุมได้ง่ายแต่ซันนะ ร้องเสียงดังมากๆเลยโอเคมา มามาไหนเขาจับดูหน่อย โอเคมาตัวพี่ยังไม่ได้กินเลยมา แล้วที่สี่แล้ว โอเค โอเคเนี่ยทุกคนถ้าหกแบบนี้เราจะเช็ดออกทันทีเลยนะครับอย่าให้ติดขนนะถ้าติดขนนี้เดี๋ยวจะเป็นก้อนแข็งๆและทำให้นกของเราสกปรกติดเชื้อมุมปากได้ด้วย มา มาเป็นแบบที่หกแล้วเก่งมากๆเลย โอเค มาสงสัยพี่ควรเอาตัวตัวโตออกมาตัวเดียวนะครับทุกคนคือเขา วิ่งได้แล้วอ่ะพอเขาวิ่งได้แล้วเราป้อนอีกตัวหนึ่งเขาจะวิ่งมาชนเอาเลยนะครับโอเคมา ห้าหกโอเคมาเริ่มต้นที่หกนะมาเร็วมา นั่นไงเห็นไหมทุกคนเขาจะวิ่งมาหาตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นอีกโอเคมา มามาที่หกแล้วมา โอเคครับเก่งมากๆถ้าเขาได้กินแล้วเขารู้ว่าอาหารอยู่ในกระเพาะก็จะเหมือนตัวเด็กนะครับเขาก็จะไม่ได้ตะกุยตะกายมากเกินไปแต่ทางนี้ทุกคนดูเนี่ยตัวที่โตแล้วอ่ะเขาจะวิ่งตามมือของเราเลยนะครับมา หกแล้วเจ็ด โอเคโอเคโอเคใจเย็นเจ็ด โอเคทีนี้เหลืออีกสองนะครับผมจะป้อนอีกสองนะอันนี้เป็นไซส์โตขึ้นมาหน่อยย่อยอาหารดีดีกว่าตัวน้องอีกแต่ทางนี้ก็ตุงแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ป้อนโอเค โอเคครับเก่งมากๆมา โอเค เก่งที่สุดเลยโอ้วิ่งชนเพื่อนได้ยังไง มา โอเคครับมา เมื่อเช้าเพิ่งฆ่าเชื้อไปด้วยพรมน้ำให้เขานะครับมา อันนี้วิ่งจ้อนเลยวิ่ง โอเคโอเคโอเคเก่งมากๆโอเคผมจะเพิ่มอีกตัวละผมจะเพิ่มให้ตัวโตอีกหนึ่งมิลลิลิตร นะครับทุกคน โอเคโอเคโอเค ไหนขอจับดูหน่อยโอเค โอเค นะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะอันนี้เพิ่มครึ่ง มิลลิลิตร นะครับมา ให้ตัวที่โตกว่าโอเคทุกคนตอนนี้คือป้อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม ทุกคน เดี๋ยวไปเอาตัวน้องมาอีกสองตัวนะครับโอเคครับทุกคนสี่ตัวก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเห็นไหมดูกระเพาะพักอาหารอันตัวพี่นี้จะกินเก้ามิลลิลิตร เลยนะครับส่วนตัวน้องกินแปดนะครับทุกคนโอเคโอเคโอเคใจเย็นๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกโอเคครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตัวพี่นี้เขารู้เรื่องแล้วเขาจะวิ่งมาหาเราอย่างเดียวเลยนะทุกคนเห็นไหมโอเคโอเคโอเคใจเย็นเห็นไหมทุกคนน่ารักมากๆนะถ้าอยู่กันเยอะๆแบบนี้คือจะน่ารักมากๆแต่ทางนี้นั่นแหละทุกคนเรื่องเสียงหูดับแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตทุกคนดูเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาเขาเข้ากรงเพื่อที่จะไปนอนและป้อน เด็กๆที่เหลืออีกนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนดู วุ่นวายกันจังเลยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ยทุกคน ถ้าเขาได้โชคกันน่ะเขาจะโชคปากกันแรงแล้วเกิดอ่าเป็นแผลหรืออะไรได้เลยนะครับโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับโอ้ตามมือเราอย่างเดียวเลยทุกคนดู
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่